รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ร่วมสนับสนุนการเดินทางโดย สายการบินไทย สายการบินแห่งชาติ ปุ๋ยรุ่งอรุณใบเขียวทนต้นแข็งแรงลูกดก โตโยต้าแคมรี่ ทุกครั้งที่เดินทางมีคนถามว่าเหนื่อยไหม ในทางตรงกันข้าม การเดินทางทำให้เกิดพลังอย่างมากมาย ยี่สิบแปด ปีกับการเดินทางไปทั่วทุกมุมโลก กับจุดหมายใหม่ๆ ที่ก่อให้เกิดมิตรภาพ และแรงบันดาลใจ ความทรงจำดีๆ มักเกิดขึ้นจากการเดินทางเสมอ เตรียมเปิดรับความรู้สึก เปิดรับประสบการณ์ครั้งใหม่ ที่จะพาคุณไปสัมผัสกับการเดินทาง กับรายการเปิดโลกสดใส สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่รายการเปิดโลกสดใสที่เมืองอาซาฮิกาวะนะคะ วันนี้การท่องเที่ยวเมืองอาซาฮิกาวะร่วมกับสายการบินไทยสายการบินแห่งชาติ พาคุณลัดฟ้ามาพบกับความหนาวเย็น และเมืองที่มีความสวยงามมากมายไปด้วยกิจกรรมต่างๆ มากมายนะคะ เมืองอาซาฮิคาวะเป็นเมืองใหญ่ค่ะ มีประชากรราว สามแสนห้าหมื่น คน ทิวทัศน์ที่นี่สวยสดงดงามนะคะ มีภูเขาและหิมะสูงสลับซับซ้อนนะคะ และที่นี่ก็คือศูนย์จัดแสดงสินค้าของเมืองนี้นะคะ จะเห็นว่ามีลักษณะเหมือนปราสาทยุโรปนะคะ ถ้าเกิดท่านผู้ชมมีโอกาสได้ชมหนังเรื่อง Frozen นะคะ ลักษณะของสถานที่และบรรยากาศนี่เหมือนมาก คนก็เลยนิยมมาถ่ายรูปกัน เมื่อก่อนเนี่ยคนไม่ค่อยรู้จักนะคะ แต่พอหนัง Frozen ออกฉายไปทั่วโลก ที่นี่มีคนเข้ามาที่ศูนย์แสดงสินค้าเนี่ยเพิ่มมากขึ้นถึง สิบ เท่าตัว และในบริเวณนี้ก็ยังมี Snow Museum ไว้ให้เราได้ถ่ายรูปสวยๆกันด้วยค่ะ เราไปชมความงดงามภายในกันดีกว่านะคะ
悩んでたことは嘘みたいね。だってもう自由。
Snow Crystal Museum หรือปราสาทหิมะแห่งนี้เหมือนปราสาทแห่งเทพนิยายนะคะ หลายๆคนก็คงใฝ่ฝันอยากจะมาสักครั้งหนึ่งมาเปลี่ยนและแต่งตัวเป็นเจ้าหญิง ได้ถ่ายรูปสวยๆภายในปราสาทน้ำแข็งแห่งนี้นะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะ สาวญี่ปุ่นทุกคนอิงอิงเชื่อมั่นนะคะว่า ถ้าเขาจะจัดงานแต่งงานสักครั้งหนึ่งที่นี่คงเป็นจุดที่เขาอยากจะมาจัดงานแต่งงานแน่นอนค่ะ เพราะนอกจากจะสวยงามแล้ว มีความรู้สึกเหมือนกับว่าภายในเนี่ยเข้ามาในปราสาทนะคะเขาได้ตกแต่งไว้ให้มีความรู้สึกเหมือนกับปราสาทแถวยุโรป ความสวยงามของที่นี่เนี่ยดูแล้วอลังการมาก อย่างน้ำแข็งที่ย้อยลงมาเป็นเกล็ดเป็นชั้นๆนะคะ เขาบอกว่าจะเห็นอย่างนี้ตลอดทั้งปีนะคะ ไม่ลำพังเฉพาะในช่วงฤดูหนาวจัดแบบนี้ค่ะโดมห้องนี้นะคะจะเก็บรวบรวมเกล็ดน้ำแข็งที่เป็นโมเลกุลรูปร่างต่างๆ ซึ่งเขาได้ถ่ายด้วยกล้องจุลทรรศน์เอาไว้มีความสวยงามมากเลยค่ะ ภายในปราสาทหิมะแห่งนี้ยังมีฮอลล์สำหรับจัดงานแต่งงานนะคะ บนเพดานจะเห็นเป็นภาพเขียนสีเฟรสโกนะคะ แล้วก็การตกแต่ง curve แบบสไตล์กอธิก และก็โคมไฟ chandelier ซึ่งทำให้ดูหรูหราและอบอุ่น ราวกับอยู่ในโบสถ์ในยุโรปทีเดียวค่ะ
自分を好きになってこれでいいの自分信じて。
และนี่คือภาพความประทับใจในปราสาทหิมะที่อาซาฮิกาวะนะคะ อิงอิงจะได้ภาพสวยๆจากแฟนๆเยอะแยะเลยทีเดียวค่ะขอบคุณค่ะ มหามิตรผู้ยิ่งใหญ่ของเราประเทศญี่ปุ่นนะคะก็มีวัฒนธรรมในการต้อนรับแขกบ้านแขกเมืองดีมากค่ะ และนี่คือรูปถ่ายสวยๆของอิงที่จะกลับไปฝากแฟนๆที่เมืองไทยค่ะ
少しも寒くないわ。抱き合って見つめ合って泣きそうになるけど。
มาถึงฮอกไกโดนะคะ ก็มาที่ร้านเอสเพริโอเพราะ soft cream ของที่นี่ดังมาก มาที่นี่ก็เพราะ soft cream แบบนี้แหละนะคะ นอกจาก soft cream จะดังแล้วเนี่ย พวกมอสซาเรลล่าชีสกับผลิตภัณฑ์จากนม แล้วก็พวกเนื้อสัตว์เนี่ย ต้องร้านนี้ค่ะ อาหารทุกอย่างที่เป็นสไตล์อิตาเลียน ถ้ามาถึงที่ฮอกไกโดต้องเอสเพริโอค่ะ ตามอิงมาเลยค่ะนอกจาก soft cream แล้วนะคะ พวกผลิตภัณฑ์พวกชีสทั้งหลายเหล่านี้นะคะหรือว่านมร้านนี้จะขึ้นชื่อมากค่ะ ไม่ว่าจะเป็นนมเป็นชีส ทุกอย่างที่นี่นะคะ ผลิตขึ้นเองค่ะ โดยเฉพาะยิ่งนะคะ พวกพาสต้าพิซซ่า ขนมปังนะคะ แล้วก็พวกไส้กรอก แล้วก็พวกเบอร์เกอร์ ถ้าหากมีโอกาสมาเที่ยวที่ฮอกไกโดนะคะ Eing Eing แนะนำว่าเอสเปริโอเป็นอีกหนึ่งร้านที่คุณสามารถที่จะทานอาหารอิตาเลียนได้เหมือนกับชาวอิตาเลียนทำทีเดียวค่ะ ร่วมสนับสนุนการเดินทางโดย สายการบินไทย สายการบินแห่งชาติ ปุ๋ยรุ่งอรุณใบเขียวทนต้นแข็งแรงลูกดก
แรกที่พบใจก็รู้ว่าใช่เลย ดังกับ
โตโยต้าแคมรี่
เคยกันมานาน ยามเธอยิ้มทำใจฉัน
ที่เมืองอาซาฮิคาวะนั้นจะมีเทศกาลหิมะ ซึ่งจัดได้ยิ่งใหญ่มากเลยนะคะ เราจะเห็นการทำงานของทหารนะคะ ซึ่งงบประมาณนะคะ ตกราว สามสิบ ล้านบาทไทยหรือร้อยล้านเยนทีเดียวค่ะ เขาบอกว่างานนี้เนี่ยจัดอยู่บริเวณแม่น้ำอาซาฮิบาชินะคะ ซึ่งเป็นแม่น้ำที่ใหญ่ที่สุดของเมืองนี้ เราจะเห็นมีสะพานที่เก่าแก่ บริเวณนี้จริงๆคือแม่น้ำนะคะ แต่ด้วยความที่ว่าอากาศเนี่ยหนาวจัดนะคะ แม่น้ำบริเวณนี้ก็เลยแข็งตัวกลายเป็นน้ำแข็งคงไม่น่าแปลกใจนะคะว่าทำไมเราถึงเห็นการสะพานเนี่ยอยู่ตรงกลางเส้นนี้ เพราะตรงนี้คือแม่น้ำค่ะ ในช่วงหน้าหนาวเนี่ยนะคะเขาจะใช้รถสิบล้อถึง ห้าพัน คัน บรรทุกหิมะที่อยู่กลางถนนในเมืองนะคะ มาอัดแน่นและโดยใช้น้ำฉีดเข้าไป เพื่อที่จะสร้างเป็นตัวอุลตร้าแมน ซึ่งมีฐานกว้างถึง หนึ่งร้อยสี่สิบ เมตร สูงถึง สิบเจ็ด เมตร ลองคิดดูสิคะวันงานจะยิ่งใหญ่ตระการตาขนาดไหน และถ้าท่านผู้ชมมีโอกาสนะคะ ก็มาชมงานนี้ได้ คิดว่าอุลตร้าแมนซึ่งมีขนาดฐานกว้างถึง หนึ่งร้อยสี่สิบ เมตร สูง สิบเจ็ด เมตร คงจะรอรับทุกคนในวันงานทีเดียวค่ะ มาถึงเมืองอาซาฮิกาวะแล้วโรงงานขนมที่ขึ้นชื่อถ้าไม่มาก็เหมือนมาไม่ถึงนะคะ นี่คือโรงงานไดมุนดัสนะคะ เดี๋ยวตามไปดูดีกว่าค่ะว่าขนมที่อร่อยของเมืองอาซาฮิกาวะเนี่ยหน้าตาเป็นยังไงค่ะ ทุกวันที่สามเดือนสามของเดือนมีนาคมนี้นะคะ ประเทศญี่ปุ่นเขาจะมีวันสำคัญอีกวันหนึ่งคือวันฮินามัตสึรินะคะ ซึ่งเป็นวันของผู้หญิงค่ะ ก็จะมีขนมต่างๆของเทศกาลนี้ออกมานะคะ ที่โรงงานนี้ก็เหมือนกันค่ะทำขนมแล้วก็แพคเกจจิ้งสวยงามมากเลยนะคะ ในเทศกาลของวันฮินามัตสึริเนี่ยค่ะ ท่านรองประธานมูระโมโต้ก็บอกว่าดอกซากุระเนี่ยสามารถนำมาทำอาหารทำขนมได้หลายอย่างนะคะ วันนี้ก็เลยโชว์ให้เราดูค่ะว่า ใบของซากุระทานได้ค่ะ นี่คือใบค่ะ ใบของซากุระ และนี่ก็คือ แป้งนะคะ ก็คือเหมือนข้าวนะคะ เป็นข้าวยูเมะพิริกะนี่แหละค่ะ มาทำสีแล้วก็มีถั่วแดงอยู่ข้างในค่ะ เหมือนเมี่ยงอะค่ะ เค็มๆ แต่ไส้ข้างในหวาน ที่นี่มี product ขายหลายอย่างนะคะ โดยเฉพาะพวกสินค้าพื้นบ้านหรือของโอท็อป และที่แปลกอีกอย่างคืออะไรคะ famous มากเลย
東川ウォーター。
น้ำนะคะของอาซาฮิกาวะของเมืองนี้ยังทำน้ำขายได้เลยค่ะ เป็นน้ำแร่นะคะที่มีชื่อเสียงของเมืองนี้นะคะ เมืองอาซาฮิกาวะค่ะ เป็นน้ำแร่ซึ่งแบบมีคุณภาพมาก นอกจากจะได้มาเยี่ยมชมโรงงานและซื้อขนมในราคาต้นทุนแล้วนะคะ ที่นี่ยังมีคลาสสอนทำขนมคุกกี้ด้วยนะคะ วันนี้เขาสอนทำตุ๊กตาโอกินาสวะ ก็คือตุ๊กตาคุกกี้เจ้าชายเจ้าหญิงค่ะ เขาจะมีแบบให้แบบนี้นะคะ แล้วก็มาทำขนมตามแบบค่ะ
เคยกันมานาน ยามเธอยิ้มทำ
เราจะเห็นนะคะว่ามีคุณแม่บ้านหลาย ๆ คนเนี่ยมาเข้าคลาสเรียนทำขนมนี้นะคะ เพื่อจะเอาไปทำให้ลูก ๆ หรือสามีที่บ้านกิน ผู้หญิงญี่ปุ่นเนี่ยนะคะเขาจะมีเขาเรียกอะไรคะเอ่อเสน่ห์เหมือนเสน่ห์ปลายจวักอะค่ะก็ต้องมาเรียนรู้ในการทำอาหารทำขนม เพื่อจะให้เอาใจคนที่บ้านนะคะ อย่างวันนี้เนี่ยการมาเรียนทำตุ๊กตาเจ้าชายเจ้าหญิงเนี่ยเข้าคลาสหนึ่งเสียประมาณ สามร้อย บาทเงินไทยค่ะ
นะนะโปรดทราบว่าฉันน่ารักเธอ แรกที่ได้เจอด้วยใจจริงๆ ก็โปรดทราบอยากขอเป็นเพื่อนเธอ แบบคนคุ้นเคยสนิท
ตุ๊กตาพวกนี้นะคะ เราใช้เวลานั่งทำเป็นชั่วโมงชั่วโมง แต่ถึงเวลาเรากินคำเดียวกัดคำเดียวก็หมดแล้วค่ะ แต่ใช่ไหมคะว่ามันช่วยฝึกสมาธิค่ะทำให้เราสงบนิ่ง แล้วก็ได้ผ่อนคลายด้วย
มีที่ว่างเว้นเอาไว้บ้างไหมเธอ
นี่คือตุ๊กตาคุกกี้ฝีมืออิงอิงนะคะ ตุ๊กตาเจ้าหญิงเจ้าชายในแบบฉบับที่อิงทำค่ะ
เธอรับเอาไว้เลยแล้วกัน อยากเข้าไปทัก เธอก่อน แต่แม่สอนให้ไว้ตัวอย่าเผลอไป แต่กว่าจะคิด
ร่วมสนับสนุนการเดินทางโดย สายการบินไทย สายการบินแห่งชาติ ปุ๋ยรุ่งอรุณใบเขียวทนต้นแข็งแรงลูกดก
แรกที่พบใจก็รู้ว่าใช่เลย
โตโยต้าแคมรี่
กันมานาน ยามเธอยิ้มทำใจ
เมื่อมาถึงสวนสัตว์อาซาฮิยามะแล้วก็ไม่ควรจะพลาดนะคะ การดูพาเหรดของนกเพนกวิน ซึ่งน่ารักมากๆเลยนะคะ เขาไม่กลัวคนเลย ที่นี่เนี่ยจะเป็นสวนสัตว์ซึ่งเปิดนะคะ ให้ประชาชนเนี่ยได้ชมสัตว์อย่างใกล้ชิดแทบจะเกือบทุกชนิดนะคะ โดยเฉพาะยิ่งนะคะ สัตว์ที่อยู่กับความหนาวเย็นอย่างนกเพนกวินอย่างที่เราเห็นนี่แหละค่ะเขาจะมีพาเหรดนะคะ เดินให้เราดูช่วง สิบเอ็ดโมงเช้าและบ่ายสองโมงครึ่งค่ะ
浮かぶけど帰りたくないな、どうしよう。日差しを浴びて Kiss me 期待しちゃうの
แต่ถ้าอยากให้ชมเพนกวินน่ารักน่ารักแบบนี้นะคะ ช่วงปลายเดือนธันวาถึงมีนาคมก็จะได้ชมเพนกวินเดินพาเหรดอย่างนี้แหละค่ะ ที่สวนสัตว์แห่งนี้
君から Right now 気づいてほしい好きなん
เราชมความน่ารักของเพนกวินไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูนะคะว่าในสวนสัตว์อาซาฮิยามะนั้นมีอะไรที่น่าสนใจมากกว่านี้อีกค่ะ
いつもより近い距離に赤く染ま
การออกแบบของอาซาฮิยามะเนี่ยทำให้เราได้ชมวิถีชีวิตของแมวน้ำได้อย่างใกล้ชิดนะคะ เราจะเห็นแมวน้ำเนี่ยว่ายน้ำดำอยู่ใต้น้ำอิริยาบถต่างๆเหมือนเรามาอยู่ในน้ำเลยนะคะ ตึกนี้เนี่ยจะสร้างเป็นอาคารสองชั้น พอเรามาชั้นล่างเนี่ยกระจกล้อมรอบเป็นผนังแก้วเนี่ยจะทำให้เราเห็นอิริยาบถต่างๆของแมวน้ำได้อย่างใกล้ชิดทีเดียวค่ะ
夏に委ねて Feel high 甘えていたい今なら許されるでしょう Oh, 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 oh.
โชว์แมวน้ำก็เป็นอีกหนึ่งโชว์ที่น่าสนใจนะคะ เราจะเห็นแมวน้ำอายุแค่ขวบเดียวนะคะ แต่ตัวใหญ่มาก จะเห็นว่ามือและเท้าเขาเนี่ยจะทำงานลำบากมากบนน้ำแข็งนะคะ เวลาจะขึ้นมากินปลา ซึ่งเขาโชว์ให้เราดูค่ะ แต่เชื่องมากเลย
Hi, darling. I love you so much. I'm ready to enjoy the summer with you. Are you ready? Stand up 日差しを浴びて Kiss me 期待しちゃうの。
อีกหนึ่งกิจกรรมนะคะเมื่อมาถึงฮอกไกโดแล้ว คุณสามารถมาเรียนรู้เรื่องของการขี่ม้าบนหิมะกับที่นี่ได้เลยค่ะ เห็นไหมคะว่าอิงอิงมีกิจกรรมให้ทำหลากหลายมากเมื่อถึงที่ฮอกไกโดนะคะ ที่ Clark Horse Garden นี่ก็เป็นอีกหนึ่งที่นะคะ ที่อิงอิงสามารถที่จะมาเรียนรู้การขี่ม้าท่ามกลางหิมะ โดยที่มีครูฝึกเนี่ยคอยดูแลและแนะนำเทคนิคการขี่ม้าให้เราด้วยค่ะ ที่เมืองอาซาฮิคาวะเนี่ยซังโคชะคือร้านสุกี้ชาบูที่ดังที่สุดนะคะ วันนี้ค่ะอิงจะอธิบายให้ฟังว่าสุกิยากิกับชาบูของญี่ปุ่นมันต่างกันยังไงค่ะสุกิยากิของญี่ปุ่นเนี่ยนะคะ จะมีเนื้อสัตว์มีผัก แล้วก็มีซอสนะคะ ซึ่งทานโดยเฉพาะยิ่งต้องมีไข่ไก่อย่างนี้นะคะ เวลาทานเนี่ยต้องเอาเนื้อเนี่ยไปจุ่มกับน้ำที่เขาทำอยู่ เนื้อหมูของที่นี่นะคะเขาจะสไลด์เป็นแผ่นบางๆ พอเวลาโดนน้ำแล้วเนี่ยมันจะห่อม้วนเข้าไปเป็นแบบเป็นชิ้น ซึ่งแบบนุ่มพอคำในปากพอดีเลยค่ะ พอเนื้อสุกเนื้อหมูสุกได้ที่นะคะ ตีไข่ค่ะ จะไม่รู้สึกถึงรสชาติของความดิบของไข่เลยนะคะ สมแล้วนะคะที่บอกว่าร้านซังโคชะเนี่ยดังที่สุดในอาซาฮิคาวะ ดูแทบจะแยกไม่ออกเลยนะคะ ว่าสุกี้กับชาบูต่างกันตรงไหน เพราะว่าเครื่องทุกอย่างเหมือนกันหมด
ส่วนของชาบูชาบูค่ะ คือเขาจะมีน้ำที่ต้มเดือดไว้แล้ว พอเราเนี่ยอยากกินปุ๊บเราก็เอาหมูหรือเนื้อจุ่มลงไป พอสุกแล้วเนี่ยค่ะก็เอามาจุ่มในซอสซึ่งมีสองแบบนะคะ เป็นซอสพอนสึค่ะ หรือว่าซอสงาแบบนี้ค่ะ แล้วก็กิน
คราวนี้คงจะเห็นแล้วนะคะว่าสุกี้กับชาบูต่างกันตรงไหน ถ้าเกิดครั้งหน้านะคะมาถึงญี่ปุ่นเนี่ยจะทานสุกี้เนี่ยก็รู้แล้วค่ะว่าจะทานยังไงหรือจะทานชาบูจะทานยังไง
たとえ未来が見えなくても、たとえ世界が変わっても、二人だけにしかわからない時。
เรื่องราวของเกาะฮอกไกโดกับอิงอิงยังไม่จบลงง่ายๆนะคะ พรุ่งนี้เวลาดี สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีกลับมาติดตามรับชมมนต์เสน่ห์ของเกาะฮอกไกโดกับอิงอิงกันต่อ ถ้ารักอิงอิงก็ต้องไม่พลาดชมค่ะพรุ่งนี้
เดียวดายปลายทางยาวไกล มองไปเห็นเพียงขอบฟ้า เส้นทางถึงไกล คงเวียนลับตา พา ให้อยากมุ่งไป แดนไกลแม้เป็นจุดหมาย ในใจ ทุกวัน เฝ้ารอ รอขอเพียงเสียงทักจากเธอ บอกความรักจากใจ ยามนี้เราร้างไกล หากว่าใจ เรา